ตี 5 แล้วตื่นเลย โอ้ย ตั้งแต่แจ้งยันมืด มีแต่จี้จี้ มันเย็นแล้วในนอกนะฮะ บ่ออกได้ลูก มันเย็นลูก มันเย็น เล่นอยู่ห้องก่อน หึ ไปไส บ่ ไปไส หึ หำอยากไปไส บุญบุญ บ่ โอ้ย บ่มีตุ่มตุ้ย ฮะ จะจีนะ เดี๋ยวก็ออกนอก ออกไปหยังเนาะ เบิ่ง พ่อชินเฮ็ดหยัง โอ้โห พ่อชินใส่เสื้อแขนยาว พ่อชินหนาวบ่ ชินจะเฮ็ดหยัง
บ่อยู่เลยบ่
มีแต่จีจี เฮ้ย จีจีแล้วก็บึนบึน <coughs> หิวหยังได้ซะ
โอ้ย ไปเข้าไปนอนไป
เอาพ่อชิน
ตอนนี้มันจะเข้า โอ้ ตื่นไว มันใหญ่เลย ดูในนี้เด้อ ตื่นในนี้เด้อ ยันเต้นเต้นก็บ่ได้ยิน
เดี๋ยวเบิ่งหยัง ตีแม่ พามือใส่แม่ไปตึบๆ
อยากให้พาออก ให้ออกมายังลูก มันยังบ่ได้แจ้งได้เจอเลยนี่ อยากกินข้าวแล้ว หือ บ่เอาอันนั้นมัน
ไปไสบัดนี้ ย่างไปนอกนะลูก นี่มันก็เย็นบ่แฮงเลย
อากาศหนาว อากาศเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เย็นอีหลีเนาะ
โอ้ย น้ำหมอกตก สงสัยบ่ได้มีลมตอนนั้นนี่ น่าสิเป็นน้ำหมอกเย็นขนาด จนได้หาเสื้อแขนยาวมาใส่
เจ้าหั่นเด้ ปกติเจ้าบ่ใส่เนาะ
เออ ปกติบ่ได้ใส่ อันนี้ออกไปนอกแล้ว ป๊าดโธ่ เย็นจะเจาะ บัดอันนี้เพราะว่า
ตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึง เฮ้ย หยอดเองคือ <laughs> เจ้าเฮ็ดอีหยอดเอง ตึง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  ตึงตึง ตึงตึง
หยังลูก
เออ
หยัง
เขียว ฮะ ตึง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  ตึงตึงตึง
ตี 5 เลยลูก เลย ยังบ่ฮอดตี 5 ซะ ตื่นเลย เอาหยัง
ลมเย็นเลยพี่น้อง บัดนี้ลูกชายตื่นแล้ว อยากออกมาแต่ห้องโลด เริ่มแจ้งเด้ ตี 5 กว่าๆ บรรยากาศบ้านหลังสีเขียวยามเช้า บ่ได้เงียบเด้อจ้า ลมเทินๆ จ้ะ มาหามาในไปลูกปะ หนาวดิ โอ้ย พ่อสิไปเข้าห้องน้ำ
พ่อสิไปเข้าห้องน้ำ
ปะ มา มาหาหล่า มาอยู่ รอหยังแต่เนาะ หึ รอหยังแต่เนาะ นี่ อันนี้ ชวนคนนี้ออกบ่ ชวนคนนี้ออกขี้บ่ กีกี จุ๊กจุ๊ก <laughs> ຢ່າເອົາຕີນເຮັດນ້ອງຕິລູກ. ຮະ? ສັ່ງເດ້ ສັ່ງຄົນຂີ້ດື້ເດ້ ຕື່ນແຕ່ເດິກຄັກ. ໂດຍ ໂດຍ. ເອື້ອຍມິນເອີຍ ຈ້ະ ມື້ແລງມານອນນຳຫຳເດີ ຮ້ອງເອື້ອຍມິນດູ. ເອື້ອຍນ້ຳໂທມາເດ້ໜ້ອຍ ມື້ຄືນໜ້ອຍ ຈົນເດິກ ເອື້ອຍນ້ຳໂທມາ ເຈົ້າຫຼັບເດ້. ໂດຍ ໂດຍ. ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ ຊະ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ ນີ້ຄືສຽງໄອເຕີນນະ. <laughs> ດຽວດູ ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ ຈຸດ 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 ຈຸດ. ໂອ້ ຕົດອີກ. ຕົກເດີ ຕົກເດີ ມາເດີ. ເບິ່ງ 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 ນິ່ງໜ້ອຍຄົນກ່ອນ. ເຂົ້າມາໃນຊິເຮັດຫຍັງ ດຽວກໍຈຶ່ງອອກ. ນະ <coughs> ນະ ຕຶບ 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 ຈັບ ຕຶບ ຕຶບ ຕາຕຶງ ຕຶງ.
เพิ่นเฮ็ดลุงสิหายเพิ่น มึงดูความสะอาด เอาตีนขี้ ขี้เอารถ เด้อ เด้อ <coughs> ไปไสนะ ฮะ มาแม่เอารถให้ นี่ นี่ลูก อุ้ม ไฟอุ้ม ลงเย็นให้กว่าอีหยัง เข้าห้องมันที่จี พอได้เถียงแม่